สวัสดีค่ะ เจนแคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาคาดการณ์แพ็ค Player of the Week นักเตะที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ที่จะมาให้เปิดในวันพรุ่งนี้กันนะคะ เราไปเริ่มในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนเลยค่ะ อารอนแรมเดล โชว์เซฟไป 7 ครั้ง พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match ถัดมาในตำแหน่งกองหลังค่ะ คนแรก ติอาโกซิลวา โชว์ฟอร์มโดดเด่นในเกมที่เชลซีชนะคริสตัลพาเลซ1-0 คนที่ 2 อักเซลดิซาซี่ ยิงไป 1 ประตู ในเกมที่โมนาโกถล่มคู่แข่งไป 7-1 ถัดมาในตำแหน่งกองกลาง คนแรก โซลี่มัส ยิงไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ในเกมที่ไบรตันชนะลิเวอร์พูล 3-0 พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 2 เจมส์วอร์ดพาวยิงไป 2 ประตู ในเกมที่เซาแธมป์ตันชนะเอฟเวอร์ตัน 2-1 พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 3 คาเซมิโลทำไป 1 แอสซิสต์ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่แมนยูชนะแมนซิตี้ 2-1 คนที่ 4 อามารีตาโอเล่ยิงไป 1 ประตู ในเกมที่แลนชนะปารีส 1-0 ถัดมาในตำแหน่งกองหน้าบ้างนะคะ คนแรก ลุกแมน ยิงไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์เกมที่อตาลันตาชนะซาเลติน่า 8-2 พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 2 เปาโลดิบาล่า ยิงไป 2 ประตู ในเกมบิ๊กแมตช์ที่โรม่าชนะฟิออเรนติน่า 2-0 พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่ 3 โจนาธานเดวิด ยิงไป 2 ประตู ในเกมที่ลีดถล่มคู่แข่ง 5-1 พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนสุดท้าย คาวาลัสแคเรีย ยิงไป 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ในเกมที่นาโปลีชนะยูเวนตุส 5-1 พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย